สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมอสแต่งหน้ามาเต็มแล้วนะคะ ฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ลงไปแค่คิ้วแล้วก็รองพื้นเท่านั้นเองนะคะ สังเกตดูได้ว่าหน้าฝั่งนี้ดูแบนแล้วก็ดูไม่มีชีวิตชีวาเอาซะเลยนะคะ เป็นเพราะว่าวันนี้ค่ะมอสจะมาสอนทุกคนในการลงเฉดดิ้งแล้วก็ไฮไลท์ใบหน้าของเรานั่นเองค่ะ เพื่อที่ใบหน้าของเราจะได้ดูมีมิติแล้วก็ดูมี shape มากยิ่งขึ้นนะคะ ดูเป็นแบบซูเปอร์โมเดลไหมเพราะเราจะไม่ได้แบบผอมอะไรขนาดนั้นนะคะ มอสจะบอกว่ามอสเองนะคะเป็นคนที่แบบ อ้วนแบบมีเนื้อมาเกินครึ่งชีวิตนะคะ แล้วมอสก็เลยต้องอาศัยเทคนิคเหล่านี้นะคะในการแบบใช้ชีวิต วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังจะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะไปชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ Product สอง ตัวนี้นะคะ Cezanne Shading Stick แล้วก็ Highlight Stick ค่ะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามวัตสันนะคะ แท่งละแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะเวลาลงแบบพวกเฉดดิ้งเนื้อครีมนะคะมอสชอบที่จะเก็บผมขึ้นไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ามอสเนี่ยลูกผมเยอะแล้วมันชอบเข้ามาในแบบ แบบการเฉดดิ้งของเราซึ่งไม่พอใจ เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะสำหรับการเฉดดิ้งนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้เจ้า shading stick ตัวนี้นะคะ ในการสร้างเงานะคะ เพื่อเพิ่มมิติให้กับใบหน้าของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็สามารถปาดลงไปจากแท่งได้เลย มอสว่าสีมันเนี่ยทำมาเข้ากับคนเอเชีย แล้วมันก็ค่อนข้างเหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่ามันแบบเกลี่ยง่ายอ่ะเดี๋ยวจะปืดให้ดูก่อนนะคะ พอเราได้เส้นอันนี้มานะ ในชีวิตประจำวันเราสามารถแบบใช้นิ้วเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยอย่างนี้นะคะ มันก็จะแบบ เสร็จแล้วอ่ะ ง่ายจัง แล้วก็แบบผอมเลยนะคะ อันนี้คือแบบเหมาะมากๆ เพราะมันปาดแล้วมันก็เกลี่ยได้เลย ตืด ใครหน้าผากกว้างเนี่ยเราก็ จัดการเหม่งเรานิดนึง การที่เราลงตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ช่วงหน้าผากตรงนี้นะคะ เรานูนขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือการเพิ่มมิติให้กับหน้าผากนั่นเองค่ะ มันจะทำให้โหงวเฮ้งเราแบบดีอะรับทรัพย์รับทรัพย์ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับสาวๆที่ขาดความมั่นใจเรื่องดั้งนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเอามางัดดั้งเราได้เหมือนกันนะ นี่ก็ใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆเกลี่ยค่ะ ตืด สามารถเอาให้มันไปเชื่อมกับหัวคิ้วได้นะคะ เป็นแค่ เก็บปีกจมูกด้วยนะคะ จมูกเราก็จะดูเล็กลง ดูเป็นผู้หญิงน่าทะนุถนอม ค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่การลงไฮไลท์นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฮไลท์เนื้อมุกนะคะ ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ที่จะเป็นเนื้อ matte ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้แบบว่าตรงนั้นเนี่ยมันดูนูนขึ้นมานะคะ ก็คือช่วยจับแสงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความแบบเด้ง อย่างเช่นที่จมูกนะคะ ลงไปที่สันนะคะ มันก็จะแบบ พุ่งนะคะ โหนกแก้มได้ค่ะ หน้าผากด้วยนะคะ คางค่ะ ชริงแค่นี้นะคะ ลงเฉดดิ้งไฮไลท์เบาๆเนี่ยก็สวยแล้วนะคะ เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานนะคะ เพราะว่ามันง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ แต่ว่าถ้าสาวๆคนไหนนะคะ รู้สึกว่าพี่มันยังไม่พอเป็นสาวสายแน่นนะคะ หรือว่าจะไปปาร์ตี้ไปงานกลางคืนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เพิ่มความแน่นเข้าไปอีกได้นะคะ ก็เราจะมาดูกันนะคะว่าลงเยอะยังไงให้ไม่โป๊ะค่ะ ตำแหน่งแรกเลยนะคะ เพื่อความชัดของโหนกแก้มเรานะคะ เราก็จะลงตั้งแต่เจ้ากระดูกที่สูงสุดตรงนี้นะคะ ของหูเนี่ย สัมผัสมันลงไปนะคะ เราก็จะแบบมันมีร่องตรงนี้ใช่ไหม เราก็ปาดมันเข้ามาเลยค่ะ แต่ว่าปาดจากข้างนอกเข้าข้างในนะคะ เพื่อความไล่สีที่แบบดีงาม แล้วอย่าให้เกินลูกตาดำเข้ามานะคะ คือถ้าเข้ามาในช่วงนี้เนี่ย หน้าเราก็จะดูดำไปนะคะ แล้วก็สามารถไล่ขึ้นได้นิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความชัดของรูปกรามเรา ดูเป็นคนแบบผอมอะ คางชัดมีแบบไม่มีเนื้อนะคะ ก็เส้นนี้นะคะ ตึ๊ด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  อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ที่เดิมนะคะ ไม่ ตรงเนี้ยคือหน้าผากอะ ถ้าใครหน้าผากเหม่งมากก็จัดนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จมูกด้วยที่เดิมเหมือนกัน แล้วสำหรับสาวๆที่ไม่มีคางนะคะ มอสแนะนำตรงนี้ค่ะ ปาดจากข้างบนขึ้นนิดนึงนะคะ นิดเดียว แค่ตรงนี้นะคะ อย่าเยอะไปเดี๋ยวจะดูมีหนวดนะคะ แล้วคนที่มีเหนียงนะคะ เก็บได้เลย ฟรึปตี้นะคะ ก็คือบริเวณต่างๆที่เราควรจะลงสำหรับวันที่เราอยากหน้าแน่นนะคะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถใช้มือ blend ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใคร comfortable กับ brush หรือฟองน้ำนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ นี่ โอเคค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่การลงไฮไลท์แบบ intense นั่นเองนะคะ ก็ไฮไลท์เนี่ย ลงไปบริเวณเดิมเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าตรงไหนนะคะ แต่ว่าลงให้ชัดกว่าเดิมนะคะ ตรงที่สูงที่สุดของโหนกแก้มเรานะคะ ปั๊บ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  โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ มอสเพิ่งปาดไฮไลท์ไปนะคะ ยังไม่ได้ blend นะคะ สังเกตได้ว่าแบบมันรับแสงได้ดีมากๆนะคะ เหมือนคนมาเปิดไฟบนหน้าผากมอสเลยนะคะ แล้วก็จะมา blend ออกกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็เป็น finish look นะคะของโครงหน้าเรานะคะ ก็ลง shading แล้วก็ไฮไลท์เรียบร้อยตอนนี้หน้าก็ดูชัดแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปแต่งส่วนอื่นกันต่อแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ตาของเราก็จะเป็นลุคแบบส้มๆ ชมพูชมพูอย่างนี้นะคะ มอสก็จะใช้ Morphe Palette นะคะ สามสิบห้า ซี นะคะ มอสจะใช้สีนี้ค่ะ เป็นแบบ ชมพูชมพูนะคะ กับแปรงหัวใหญ่อย่างนี้นะคะ ในการลงเป็น transition color นะคะ ลงไปก่อนนะคะ เบาๆ เบาๆก่อนนะคะ ค่ะสีต่อไปนะคะมอสจะใช้สีเดิมอันนี้นะคะ ผสมกับสีส้มแบบนี้ค่ะ ลงไปที่เปลือกตาอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นสี ส้มไล่ขึ้นไปเป็นสีชมพูค่ะ ค่ะสีต่อไปนะคะ ใช้น้ำตาลอมแดงอย่างนี้นะคะ ลงไปที่ชิดขอบตานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้สีน้ำตาลเดิมนะคะ แต่ว่าอันนี้จะลงหนักมือนิดนึงให้มันเห็นเป็น สีแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ เว้นไว้ประมาณแค่สองมิลตรงนี้พอค่ะ ค่ะ อายแชโดว์ก็แค่นี้นะคะ ไม่ยากเลย แล้วเราก็เขียนอายไลเนอร์ เส้นเล็กๆ ชิดขอบตาค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องเขียน inner liner ลงไปนะคะ ที่เส้นขนตานะคะ เพื่อเพิ่มความ คมชัดให้กับ ตาเราค่ะ จากนั้นนะคะ เราสามารถดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดขนตาปลอมเนี่ย ก็ติดเลยค่ะ วันนี้นะคะ มอสใช้เป็น บาบาร่า บี สี่ ค่ะ พอติดขนตาเสร็จแล้วนะคะ มอสก็จะติดเจ้ากากเพชรสีแทนๆตรงนี้นะคะ ลงไปที่บริเวณหัวตานี้ค่ะ ฟึบโอเคนะคะ พอตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปัดแก้มกันค่ะ ก็ใช้เป็นสีส้มๆเลยนะคะ ทาลงไปตรงกลึ่งกลางระหว่างไฮไลท์แล้วก็เฉดดิ้งค่ะ ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทาลิปสีนูดเลยนะคะ นี่ก็เป็น nude favorite ตลอดกาลของมอสนะคะ เย้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ของเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะ แล้วถ้าอยากให้มอสทำลุคไหนให้ดูอีกนะคะ หรือว่ามี topic ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าไปบอกมอสในแฟนเพจได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มอสต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ